ล่าสุดครับมันมีมุมมองที่น่าสนใจของคริส ซัตตันนะครับก็เป็นกูรูคนดังนะครับเขาก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของเอริก เทนฮากนะครับแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดิวเจดอนซานโชที่ย้ายไปดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคริส ซัตตันเนี่ยก็สงสัยนะว่าเจดอนซานโชอาจจะอยู่ได้นานกว่าเอริก เทนฮากที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแบบนั้นนะแต่มันก็ยังมีข้อสงสัยว่าเจดอนซานโชเนี่ยจะได้กลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญาการยืมตัวหรือเปล่านะครับและถ้าเกิดผลงานของเอริก เทนฮากยังคงเป็นอยู่แบบนี้ต่อไปครับคริส ซัตตันมองว่าเทนฮากอาจจะต้องออกจากทีมในช่วงหลังจากจบฤดูกาลอย่างแน่นอนนะครับนี่คือคอมเมนต์สั้นๆจากคริส ซัตตันนะฮะที่เอามาฝากกันนะครับอารมณ์ประมาณว่าเจดอนซานโชมีโอกาสอยู่ต่อก็อยู่ที่นักเตะด้วยว่าต้องการอยู่ต่อไหมส่วนคนที่น่าจะไปก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเอริก เทนฮากครับที่ตอนนี้คุมทีมผลงานเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีเรื่องของเซอร์จิม แรตคลิฟเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงตลาดรอบแรกของเซอร์จิมนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากนี้เหมือนกันครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่มีการเล่นข่าวออกมาจากเดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแผนคว้าตัวไบรอัน บรอบบี้นะครับศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของทางอาแจ็กนะฮะเข้ามาเสริมแนวรุกในช่วงตลาดรอบหน้านะครับก็อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละเพราะว่าในช่วงมกราคมเนี่ยแมนยูส่วนใหญ่ก็ยืมตัวได้อย่างเดียวอย่างที่เทนฮากบอกมาแล้วก็ตามรายงานจากสื่ออังกฤษมากมายนะครับการดึงตัวเข้ามาก็แทนที่มาร์ซิยาลที่จะหมดสัญญากับทางสโมสรนะครับพอมาร์ซิยาลออกไปถ้าเกิดเทนฮากยังอยู่ก็จะมีการแนะนำไบรอัน บรอมบี้นี่แหละเด็กเก่าอีกแล้วนะฮะแล้วก็เป็นคนฮอลแลนด์อีกแล้วนะครับดึงกันเข้ามาแทนที่นะครับพอกระแสข่าวแบบนี้ออกมาครับแฟนผีส่วนใหญ่ก็แซวในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเด็กเก่าอีกแล้วนะฮะยังไม่เข็ดเหรอนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเทนฮากก็มักจะมีการแบบว่าชอบดึงเด็กเก่าหรือนักเตะที่ผ่านตาเขามาเป็นอย่างดีนะครับก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นลิซันโดร มาร์ติเนสเนี่ยสอบผ่านนะครับแอนโทนีก็ยังแบบสอบไม่ผ่านนะในตอนนี้นะครับโอนาน่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆแล้วก็มีในรายของโซฟิอัน ออราบัตนะครับที่เคยอยู่ด้วยกันที่ เอฟ ซี อูเทรคอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปดึงกันเข้ามาแล้วก็ผลงานก็ยังไม่ดีด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นการยืมตัวก็ตามแล้วก็ล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่าแมนยูก็ได้รับคำแนะนำจากเอริก เทนฮากให้ไปคว้าตัวไบรอัน บรอมบี้เข้ามาเพิ่มเติมกันด้วยหลังจากนี้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นในช่วงมกราเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการยืมตัวนั่นแหละแต่อาแจกเขาจะยอมไหมมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางอาแจกถ้าเกิดจะปล่อยจริงๆเนี่ยก็น่าจะปล่อยแบบถาวรมากกว่านะครับโอเคนี่คือเรื่องราวจากสื่อของอังกฤษนะครับอย่างเดอะมิเรอร์เนี่ยรายงานออกมาเป็นกระแสข่าวว่าสิบส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดแมนยูจะซื้อศูนย์หน้าเข้ามาแทนที่มาร์เซลจริงๆเนี่ยผมว่าเอาของที่พร้อมใช้งานดีกว่าพร้อมใช้งานกว่านี้ดีกว่าแล้วก็ เป็นตัวเลือกที่คาดหวังได้มากกว่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยผมเคยมีการติดตามไบรอันบอบบี้มาก่อนเพราะว่าบอบบี้เนี่ยเคยเป็นข่าวกับแมนยูอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงตั้งแต่เทนฮากคุมทีมแรกๆแล้วนะครับในช่วง สองถึงสาม ตลาดรวมตลาดรอบนี้ก็มีข่าวอีกนะฮะก็มีข่าวเป็นประจำนั่นแหละที่จะมาร่วมทีมแมนยูนะครับแล้วก็เหมือนกับนักเตะเนี่ยก็แบบมีการแซวนะว่าก็สนใจอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดแบบแมนยูสนใจเทนฮากต้องการให้ไปช่วยงานเขาก็สนใจที่จะย้ายมาเขาก็มีการแบบแซวๆเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของผลงานภาพรวมเนี่ยผมมองว่าถ้าเลือกได้นะอย่างที่บอกกันไปครับอยากให้สโมสรมองหาตัวเลือกอื่นก่อนนะครับถ้าเกิดจะซื้อจริงๆเกลาซี่อย่างเงี้ยผมว่าอ่ะโอเคเรื่องของเม็ดเงินราคาไม่แรงแล้วก็เรื่องของกายภาพอะไรต่างๆผมว่ามันเหมาะมากกว่านะครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะส่วนเทนฮากถ้าเกิดยังอยู่นะในช่วงซัมเมอร์และชอบไบรอันบรอมบี้เด็กเก่าอีกแล้วเนี่ยก็แล้วแต่นะฮะก็มารอดูผลกันบางทีมันอาจจะดีก็ได้หรือถ้าเกิดแย่ลงคุณก็ต้องโดนแซวกันไปตามระเบียบนะฮะว่าสนใจเด็กเก่าอีกแล้วนะครับโอเคตามนี้นะฮะส่วนเรื่องของกระแสข่าว gossip อีกหนึ่งเรื่องครับฟุตบอล transfer นะครับสื่อเรื่องของเกี่ยวกับฟุตบอลนี่แหละแต่ว่าเน้นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเขาก็ได้มีการจัดเกี่ยวกับห้านักเตะที่จะเข้ามาแทนที่เจดอนซานโชนะครับเป็นห้านักเตะที่น่าสนใจแล้วกันมีใครบ้างนะครับคนแรกครับขอหยิบยกให้เป็นไมเคิลโอดิเซ่เลยนะครับเมื่อช่วงหลายวันก่อนแมนยูเนี่ยมีข่าวว่าแสดงความสนใจอยากได้ตัวไมเคิลโอดิเซ่เข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็จ้องที่จะคว้าตัวโอดิเซ่ในช่วงซัมเมอร์หรือหลังจากจบซีซั่นและนี่อาจจะเป็นดีลแรกในยุคของทางเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้เหตุผลที่ทางแมนยูเนี่ยไม่เซ็นในช่วงตลาดมกราคมเนี่ยเพราะว่านักเตะรายเนี่ยมีราคาที่สูงพอสมควรนะครับแล้วก็แมนยูไม่มีเงินด้วยนะครับอย่างที่บอกกันไปครับแมนยูแสดงออกอย่างชัดเจนว่าให้ความสนใจแนวรุกรายนี้นะฮะหลังจากที่เซอร์จิมเข้ามาแล้วก็น่าจะเป็นดีลที่แมนยูเนี่ยเซ็นเข้ามาลำดับแรกๆแล้วกันนะครับเป็นตัวเลือกแรกแหละที่แมนยูจะเลือกเซ็นนะฮะโดยที่ไมเคิลโอเดเซ่เนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญากับคริสตัลพาเลซไปอีกสี่ปีนะในช่วงปีที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ส่วนหนึ่งในสัญญาเนี่ยมีการระบุว่าค่าฉีกสัญญาซึ่งสามารถนำมาใช้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับแม้จะไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวเลขก็ตามนะในตอนนี้แต่เชื่อกันได้ว่าก็น่าจะประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับโดยที่มี chelsea แล้วก็อาร์เซนอลและอีกหลายๆทีมในอังกฤษให้ความสนใจด้วยที่เป็นทีมชั้นนำในอังกฤษรวมไปถึงแมนยูเรานะครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันรายที่สองครับที่เขาจัดกันขึ้นมาก็คือโยฮันบากาโยโก้ครับนักเตะจากลีกดัตนะฮะลีกดัตอีกแล้วลีกฮอลแลนด์อีกแล้วนะครับสำหรับโยฮันบากาโยโก้เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับโดยที่สื่อเนี่ยระบุว่าเทนฮากพยายามให้ทีมงานเนี่ยจับตาดูสถานการณ์ของปีกชาวเบลเยียมรายนี้ในช่วงตลาดรอบนี้นะฮะคือที่ผมบอกว่าเป็นนักเตะจากฮอลแลนด์อีกแล้วเนี่ย พี เอส วี เป็นต้นสังกัดของนักเตะรายนี้นะต้องบอกกันก่อนนะครับแต่นักเตะรายนี้มีสัญชาติเป็นนักเตะเบลเยียมนะครับชี้แจงกันก่อนนะการเจรจาเนี่ยมีโอกาสที่แมนยูเนี่ยจะทำสำเร็จนะครับเนื่องจากว่า พี เอส วี เนี่ยต้นสังกัดของบากายโกยินดีที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ถ้าเกิดได้เรื่องของเม็ดเงินตามที่พวกเขาต้องการอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับในช่วงเดือนนี้ก็ได้หรือในช่วงซัมเมอร์อาจจะขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องนะครับสำหรับฟอร์มของบากายโกในช่วงฤดูกาลนี้โดดเด่นมากๆครับเขามีส่วนเกี่ยวกับการทำประตูของทีมถึง สิบเจ็ด ลูกนะครับจากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด เกมแล้วก็ด้วยเรื่องของวัยครับวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นแน่นอนว่าอนาคตสดใสรออยู่ข้างหน้าและจะเป็นการลงทุนที่ถือได้ว่าไม่มีเรื่องของการจ่ายเงินที่แรงเกินไปแล้วก็ผลงานโอเคอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็อาจจะเข้ามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในตำแหน่งตัวริมเส้นนั่นแหละเพราะมันเป็นตำแหน่งของเจดอนซานโชนั่นเองนะครับนี่คือตัวเลือกที่สองนะครับส่วนตัวเลือกที่สามครับก็คือมาคัสเอ็ดเวิร์ดนะครับในรายของมาคัสเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับเพราะว่านักเตะรายเนี่ยก็มาจากลีกอังกฤษนี่แหละนะครับย้ายมาร่วมทีมลิสบอนสปอร์ติ้งลิสบอนที่ลีกโปรตุเกสนะครับถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับมีส่วนกับทีมเรื่องของการทำประตูเนี่ยเก้าประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสี่ เกมนะครับช่วยให้ผลงานภาพรวมแล้วก็ผลงานส่วนตัวของนักเตะเนี่ยยอดเยี่ยมมากในช่วงซีซั่นนี้นะครับซึ่งคาดการณ์กันออกมานะครับว่านักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายเนี่ยมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะถูกลงมาเพราะว่าเงื่อนไขค่าสัญญาเนี่ยมันจะสิ้นสุดในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต่ำกว่า ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ก็ได้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดแมนยูติดต่อไปเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็น สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ หรือเปล่านะครับซึ่งนักเตะรายนี้ครับต้องบอกว่ามีความสามารถหลากหลายในเรื่องของตำแหน่งการยืนตำแหน่งการยืนพื้นที่นะครับในพื้นที่แนวรุกนั่นเองนะครับเล่นทั้งตำแหน่งตัวริมเส้นได้ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เล่นเป็นตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบได้ playmaker ได้หน้าเป้าได้ก็คือพื้นที่แนวรุกเนี่ยมาคัสเอสเวิร์ดเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกนะที่คือมันมีคอมเมนต์เหมือนกันนะว่ามันคล้ายๆกับจาดอนซานโชอ่ะสำหรับมาคัสเอ็ดเวิร์ดอ่ะลักษณะการเล่นคล้ายๆกันเลยซึ่งผมไปดูแล้วมันก็คล้ายๆจริงๆนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะๆนะแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับแฟนผีก็ลองไปดูกันดูนะครับรายที่สี่ครับเป็นดอนเยลมาเล่นนะฮะก่อนหน้านี้ครับดอนเยลมาเล่นเนี่ยถูกพิจารณาว่าอาจจะใช้เป็นข้อตกลงในการสลับดีลกับจาดอนซานโชแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ยมันมีข่าวออกมาประมาณหลายวันอยู่ครับเกือบเกือบสิบวันได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกกันไปก็คือดีลมันก็ล่มกันไปนะครับสุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดอนเยลมาเล่นเนี่ยอนาคตไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการดึงตัวจาดอนซานโชเข้าไปอนาคตของเจ้าตัวเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นทันทีนะครับว่ากันว่าแนวรุกทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ถูกมองเรื่องของผลงานภาพรวมว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มการเล่นแบบไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดนัดไหน ฟอร์มดี มันก็ปังไปเลยแหละ แล้วก็ตัดเรตติ้งออกมาเนี่ยก็สิบเต็มสิบได้เลยนะครับ ว่ากันแบบนั้น แต่ว่าบางเกมเนี่ยหายไปก็หายไปแบบดื้อๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดอนเยลมาเล่นมาอยู่กับเทนฮากคนสัญชาติเดียวกันเนี่ยบางทีเทนฮากอาจจะดึงเรื่องของประโยชน์จากตัวของนักเตะรายนี้ก็ได้นะครับ ส่วนทางแมนยูเราเนี่ยปัญหาก็คือจะหาวิธีไหนครับในการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับ เรื่องนี้ปัญหาใหญ่เพราะว่าไปซื้อขาดอย่างที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเนี่ยก็คือการขายขาดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากไปอีกนะฮะจะไปยืมตัวก็ไม่รู้ว่าดอร์ทมุนด์จะให้ยืมหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามกันตอนนี้แมนยูกำลังพิจารณาเกี่ยวกับสถานการณ์ของดอนเยลมาเล่นอยู่นะครับนี่คือกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจตัวเลือกรายที่สี่นะครับรายสุดท้ายครับตัวเลือกรายที่ห้าครับเป็นเฟอร์ราน ตอเรสนะครับก็เฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยมักจะมีข่าวเรื่องของการย้ายออกจากบาร์เซโลนาเป็นประจำนะฮะบางสื่อก็รายงานกันออกมาว่านักเตะรายนี้ต้องการย้ายออกจากทีมเนื่องจากว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากชาบีเอร์นันเดสกุนซือของทีมสักเท่าไหร่นะครับเหตุผลสำคัญที่ตอเรสคิดแบบนั้นเนี่ยเนื่องจากชาบีก็เพิ่งที่จะมีการดึงตัววิกตอร์โรเก้เข้ามานะครับเป็นแนวรุกรายใหม่ทำให้การแข่งขันในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันยิ่งสูงเพิ่มขึ้นก่อนหน้านั้นน่ะมันแข่งขันกันสูงอยู่แล้วตอนนี้โรเก้เข้ามาเด็กใหม่ป้ายแดงฟอร์มแรงเนี่ยก็ยิ่งแต่เข้ามาเบียดเสียดกันอีกนะครับมันก็เลยหมายความว่ามีความเป็นไปได้ครับที่นักเตะรายเนี่ยอยากย้ายออกจากบาร์เซโลนาแล้วก็ไม่ต้องการนั่งเป็นตัวสำรองไปหาโอกาสการลงเล่นแบบเสมอในช่วงครึ่งซีซั่นหลังจากนี้หรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นะครับปลายทางก็อาจจะเป็นการกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งก็ได้แต่รอบเนี้ยไม่ได้ใช่ซิตี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยอยู่กับทางซิตี้มาก่อนแล้วก็มีโมเมนต์ที่น่าประทับใจมันก็ต้องดูความต้องการของทางนักเตะก่อนว่านักเตะต้องการแบบนั้นไหมเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับซิตี้เราก็ทราบกันอยู่นะครับกลับมามันหักกันอย่างแน่นอนแหละระหว่างแฟนบอลแล้วก็ตัวของนักเตะเองนะครับกับทางฝั่งแฟนบอลซิตี้นะแต่จุดดีก็คือแมนยูเนี่ยดึงเฟอร์ราน ตอเรสมาแล้วเนี่ยมันไม่ต้องแบบมีการปรับตัวอะไรมากมายเพราะว่านักเตะก็เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก่อนนะครับแล้วก็ลงเล่นเวทีระดับสูงประสบความสำเร็จกับซิตี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเป็นตัวเลือกที่พร้อมใช้งานแต่มันอยู่ที่ดีลดังกล่าวเนี่ยบาร์ซ่าจะปล่อยให้ยืมตัวไหมในช่วงกลางซีซั่นถ้าเกิดไม่ปล่อยแบบยืมตัวและแมนยูสนใจจริงก็ต้องรอไปในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งถ้าเกิดเข้าสู่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็จะเป็นการดำเนินการดีลเกี่ยวกับการเซ็นแบบถาวรอย่างแน่นอนนะครับบาร์ซ่าแน่นอนครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเงินอยู่แล้วนะครับในการขายนักเตะถ้าเกิดแบบมีข้อเสนอที่น่าสนใจมันก็อาจจะเป็นดีลที่ win-win ทั้งสามฝ่ายนักเตะได้ย้ายทีมนะครับเปลี่ยนบรรยากาศแมนยูได้ตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกรายใหม่แทนที่จะดอนซานโชบาร์ซ่าได้เงินตามที่พวกเขาต้องการจากการขายนักเตะตัวสำคัญของทีมนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ